สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วางถูกหลักทรัพย์หลั่งไหล เรื่องเตาไฟ ฮวงจุ้ยที่ห้ามมองข้าม คลิปนี้นะคะมาว่ากันในเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องการจัดวางเตาไฟต้องใส่ใจค่ะ เพราะเป็นการเสริมให้โชคลาภเกื้อกูลท่านด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เตาไฟเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของสมาชิกภายในบ้านนะคะ เปรียบดังสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้ ดังนั้นคนจีนโบราณจึงให้ความสำคัญกับเตาไฟมากๆค่ะ โดยมีความเชื่อที่ว่าเตาไฟที่ใช้ประกอบอาหารของทุกบ้านจะมีเทพเจ้าสถิตอยู่ เรียกกันว่าเจ้าเตาหรือเทพเจ้าแห่งเตาไฟ ซึ่งทุกบ้านมักนิยมตั้งหิ้งบูชาเล็กๆ เหนือเตาไฟ หรืออยู่บริเวณมุมใดมุมหนึ่งในห้องครัวนะคะ ทุกๆปีในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติของจีน หรือก่อนวันตรุษจีน หก วัน ชาวจีนจะทำพิธีส่งเจ้าเตาขึ้นสู่สวรรค์ หรือภาษาจีนเรียกว่าซิงเจียที ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ โดยเทพเจ้าเตาจะเสด็จขึ้นไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ เพื่อกราบทูลถึงความประพฤติของสมาชิกในบ้าน รวมทั้งเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านนั้นๆ สำหรับของไหว้เทพเจ้าเตาไฟที่สำคัญ นอกจากส้ม ขนมจันอับ ผลไม้ และกระดาษเงินกระดาษทองแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมหยิวกล้วย ซึ่งขนมชนิดนี้มีความเหนียวค่อนข้างมาก คนจีนเชื่อว่าขนมนี้จะทำให้เทพเจ้าเตาไม่สามารถอ้าปากกราบทูลถึงความประพฤติที่ไม่ดีของคนในบ้าน ให้เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงทราบได้ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะคะว่าเตาไฟมีความสำคัญอย่างมากต่อทุกบ้าน ความสำคัญดังกล่าวสะท้อนออกมาให้เห็นเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาอย่างยาวนานค่ะ รวมทั้งยังก่อให้เกิดศาสตร์ความรู้ในเรื่องของการจัดวางเตาไฟให้ถูกตำแหน่งตามหลักฮวงจุ้ยอีกด้วยนะคะ แม้ว่าปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่นิยมหันมาใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าแล้วก็ตาม แต่ความเชื่อเหล่านี้ยังคงไม่เลือนหายไปตามกระแสแห่งกาลเวลา โดยข้อห้ามสำคัญเกี่ยวกับเตาไฟเตาแก๊สและเตาไฟฟ้าที่ควรหลีกเลี่ยง มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ห้ามวางเตาไฟไว้ใต้ขื่อคานหรือใต้ท่อน้ำนะคะ ข้อสอง ห้ามตั้งเตาไฟไว้ติดกับห้องน้ำ เตียงนอนหรือบ่อน้ำ ข้อที่สาม ห้ามวางเตาไฟไว้กลางห้องครัว ควรวางเตาไฟพิงกับกำแพงที่แข็งแรงและมั่นคง ข้อที่สี่ ห้ามตากผ้าเหนือเตาไฟ เป็นสิ่งอัปมงคลมากๆ เสมือนการลบหลู่ดูหมิ่นเทพเจ้าแห่งเตาไฟ ถัดมา ห้ามตั้งเตาไฟตรงกับประตูหลักของบ้าน เพราะคนนอกบ้านจะมองเห็น เชื่อว่าจะทำให้เก็บเงินทองไม่อยู่ค่ะ และก็ห้ามตั้งเตาไฟตรงกับประตูห้องครัว ควรตั้งให้เยื้องกับประตูห้องครัวเล็กน้อย และห้ามตั้งเตาไฟตรงกับประตูห้องน้ำด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ห้ามตั้งเตาไฟติดกับอ่างล้างจานหรือว่าเครื่องซักผ้า รวมทั้งห้ามตั้งตรงข้ามกันด้วยนะคะ ควรวางให้ห่างกันประมาณหนึ่งเมตร เนื่องจากธาตุไฟและธาตุน้ำจะพิฆาตกันค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งของเตาไฟมีความสำคัญมากๆตามหลักของฮวงจุ้ยนะคะ การจัดวางเตาไฟเตาแก๊สและเตาไฟฟ้าอย่างถูกต้อง จะช่วยเสริมให้เกิดความมั่งคั่ง และโชคลาภวาสนาได้ แต่ถ้าตั้งในตำแหน่งที่ผิด อาจนำมาซึ่งความเจ็บป่วยของคนในบ้าน และการสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง จึงควรใส่ใจในประเด็นนี้มากๆ อย่าได้ละเลยเด็ดขาดเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าจากอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าวิถีชีวิตมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เตาไฟอาจไม่ได้มีให้เห็นกันมากนัก เนื่องด้วยคนหันมาเปลี่ยนใช้เตาแก๊สและเตาไฟฟ้ากันแล้ว แต่คนรุ่นหลังก็ไม่ควรทอดทิ้งวัฒนธรรมที่ดีงามเหล่านี้ค่ะ เพราะกุศโลบายสำคัญที่แฝงเร้นอยู่ในความเชื่อเรื่องเจ้าเตากราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้นั่นก็คือ การสอนให้คนทำความดีต่อกัน ละเว้นการทำความชั่วนั่นเองนะคะ นับเป็นการควบคุมทางสังคมทางอ้อมที่ได้ผลดีเยี่ยมเลยค่ะ จากประสบการณ์ของแอดมินเอง เป็นปีแรกเหมือนกันที่ได้ลองไหว้เทพเจ้าเตาในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมในการไหว้เทพเจ้าเตาต่างๆ ก็อยากให้ทุกท่านลองนำมาไหว้ดู เพราะทันทีที่แอดมินได้ไหว้เทพเจ้าเตาปีนี้เป็นปีแรก เห็นได้ชัดเลยค่ะ จากสินค้ารุ่นหนึ่งที่ขายไม่เคยได้ ปรากฏว่าหลังจากไหว้เทพเจ้าเตาไปเพียงวันเดียว สินค้าตัวนั้นกลับขายได้ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ทีนี้ทั้งปีตลอดทั้งปีเรียกได้ว่าการทำมาค้าขายดีขึ้นอย่างมาก แอดมินไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่าน ได้ลองนำมาไหว้ดู แล้วก็หากใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเทพเจ้าเตาหลังจากการไหว้แล้วก่อเกิดโชคลาภความมั่งคั่งในกระเป๋า ก็ร่วมแชร์ประสบการณ์ได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่หากท่านไหนบ้านไหนที่ยังไม่เคยลองไหว้เทพเจ้าเตา ลองไหว้ดูค่ะ แล้วท่านจะได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงในกระเป๋าตังค์ท่านอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดความเชื่อเรื่องการวางเตาไฟในบ้าน ฮวงจุ้ยสำคัญที่ห้ามมองข้ามนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ